บทที่ ห้า เงาอำมหิต และความหวังเล็กๆข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาจากคุณากร เริ่มส่งผลกระทบต่อการทำงานของพีมและน้ำฟ้าอย่างเห็นได้ชัด สายตาที่เพื่อนร่วมงานมองมาเปลี่ยนไป จากเดิมที่เป็นมิตรกลายเป็นความสงสัยเคลือบแคลง การพูดคุยเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เคยสนุกสนานเริ่มเงียบเหงาลง บรรยากาศในทีมเริ่มอึมครึม และเต็มไปด้วยความกดดัน น้ำฟ้าสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้และรู้สึกกังวล เธอพยายามที่จะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ แต่หลายคนก็หลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับเธอ บางคนก็ตอบอย่างคลุมเครือ และไม่เต็มใจที่จะให้ข้อมูล เกิดอะไรขึ้นเหรอพีม น้ำฟ้าถามพีมด้วยความเป็นห่วงทำไมทุกคนถึงดูแปลกไป พีมถอนหายใจคุณากร ปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับเรา เขาตอบเขาบอกว่าฉันเป็นคนเผด็จการและเธอไม่มีความสามารถ น้ำฟ้ารู้สึกโกรธเขาทำแบบนี้ทำไม เธอถาม เขากำลังพยายามที่จะขัดขวางโปรเจกต์ของเรา พีมตอบเขาต้องการที่จะทำให้เราล้มเหลวเพื่อที่เขาจะได้ขึ้นมาแทนที่เรา น้ำฟ้ากำหมัดแน่น เราจะไม่ยอมให้เขาทำแบบนั้น เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เราจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาคิดผิด พีมพยักหน้า เราต้องรวบรวมหลักฐาน เพื่อเปิดโปงความชั่วของเขา เขาพูดแต่เราต้องระวังตัวให้มาก เขาอาจจะทำอะไรที่คาดไม่ถึง ทั้งสองคนเริ่มวางแผนที่จะรวบรวมหลักฐานเพื่อเปิดโปงคุณากร พวกเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นจากการพูดคุยกับคนที่เคยทำงานร่วมกับคุณากร เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม เราต้องหาคนที่เคยถูกคุณากรรังแก น้ำฟ้าพูด คนที่เขาสร้างความเดือดร้อนให้ นั่นเป็นความคิดที่ดี พีมเห็นด้วยแต่เราต้องระวังไม่ให้คุณากรจับได้ พวกเขาเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณากรอย่างลับๆ พวกเขาพูดคุยกับคนที่เคยทำงานร่วมกับคุณากร ทั้งในปัจจุบันและในอดีตพวกเขาพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเขา การโกงการใส่ร้ายป้ายสี และการใช้อำนาจในทางที่ผิดในขณะที่พวกเขากำลังสืบสวนอยู่นั้น เดี่ยวก็เข้ามาให้กำลังใจน้ำฟ้าอยู่ห่างๆเขาเห็นว่าน้ำฟ้ากำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากและรู้สึกเป็นห่วงเธอ น้ำฟ้า เดี่ยวเรียกน้ำฟ้าเป็นยังไงบ้าง น้ำฟ้าหันมามองเดี่ยวด้วยรอยยิ้มที่อ่อนแรง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธอตอบ คุณากรกำลังปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับฉัน และพีม เดี่ยวรู้สึกโกรธเขาทำแบบนี้ได้ยังไง เขาถามเขากำลังพยายามที่จะขัดขวางโปรเจกต์ของเรา น้ำฟ้าตอบเขาต้องการที่จะทำให้เราล้มเหลว เดี่ยวจับมือของน้ำฟ้าเบาๆ อย่าท้อแท้นะ เขาพูดฉันเชื่อว่าเธอทำได้เธอเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถ น้ำฟ้ารู้สึกขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เดี่ยวมีให้ขอบคุณนะเดี่ยว เธอพูดฉันจะไม่ยอมแพ้ เดี่ยวมองน้ำฟ้าด้วยสายตาที่เป็นห่วง ถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกฉันได้เลยนะ เขาพูดน้ำฟ้าพยักหน้าขอบคุณ เธอตอบเดี่ยวเดินจากไปน้ำฟ้ามองตามหลังเขาด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เธอรู้ว่าเดี่ยวเป็นห่วงเธอ แต่เธอไม่สามารถที่จะตอบรับความรู้สึกของเขาได้ เพราะในใจของเธอตอนนี้มีแต่เรื่องของโปรเจกต์และการต่อสู้กับคุณากร ในขณะที่พีมและน้ำฟ้ากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นั้น คุณากรก็เริ่มสงสัยในพฤติกรรมของพวกเขา เขาเริ่มจับตาดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด และพยายามที่จะหาว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ พวกแกกำลังทำอะไรกันแน่ คุณากรพึมพำกับตัวเอง ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกทำอะไรลับหลังฉัน คุณากรเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับพีมและน้ำฟ้า เขาพยายามที่จะหาคนที่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมของพวกเขาได้ ในที่สุดเขาก็พบกับน้องมิ้น นักศึกษาฝึกงานที่ทำงานในทีมเดียวกับพีมและน้ำฟ้า น้องมิ้น คุณากรเรียกน้องมิ้น พี่มีเรื่องอยากจะถามหน่อย น้องมิ้นหันมามองคุณากรด้วยความสงสัย มีอะไรเหรอคะ พี่ เธอถามพี่อยากจะรู้ว่าช่วงนี้พีมกับน้ำฟ้าทำอะไรกันบ้าง คุณากรพูด พวกเขามีพฤติกรรมแปลกๆ หรือเปล่า น้องมิ้นรู้สึกอึดอัดเออ เธอตอบหนูก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องกลัว คุณากรพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน พี่แค่ต้องการที่จะรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ ถ้ามีอะไรที่ผิดปกติ บอกพี่ได้เลยนะ พี่จะปกป้องน้องเอง น้องมิ้นลังเลเธอไม่รู้ว่าจะเชื่อใจคุณากรได้หรือไม่ แต่เธอก็รู้สึกกลัวที่จะขัดใจเขา คือว่า น้องมินพูด หนูเห็นพิมพ์กับน้ำฟ้าคุยกับคนหลายคนค่ะ พวกเขาถามเรื่องเกี่ยวกับพี่ด้วย คุณากรค่ะ หมวดคิ้วพวกเขาถามอะไรเกี่ยวกับพี่ เขาถามพวกเขาสอบถามเกี่ยวกับประวัติการทำงานของพี่ค่ะ น้องมิ้นตอบแล้วก็ถามว่าพี่เคยมีปัญหากับใครบ้าง คุณากรโกรธมาก พวกมันกำลังสืบเรื่องของฉัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว ฉันจะไม่ยอมให้พวกมันทำแบบนี้ น้องมิ้น คุณากรพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง พี่ขอให้น้องช่วยพี่หน่อยได้ไหม ช่วยอะไรเหรอคะ น้องมิ้นถาม พี่อยากให้น้องคอยสืบเรื่องของพีมกับน้ำฟ้า คุณากรตอบถ้าน้องรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรบอกพี่ทันที พี่จะตอบแทนน้องอย่างงาม น้องมิ้นตกใจหนู เธอพูดหนูไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าคะ น้องทำได้แน่นอน คุณากรพูดพี่เชื่อว่าน้องเป็นคนเก่งและมีความสามารถ พี่จะคอยให้คำแนะนำน้องเอง น้องมิ้นลังเลเธอไม่ต้องการที่จะทรยศพีมและน้ำฟ้า แต่เธอก็กลัวที่จะขัดใจคุณากร เธอรู้ว่าคุณากรเป็นคนที่มีอิทธิพล และอาจจะทำให้เธอเดือดร้อนได้ ในที่สุดน้องมิ้นก็ตัดสินใจที่จะตกลงช่วยคุณากร ตกลงค่ะ น้องมิ้นพูดหนูจะช่วยพี่ คุณากรยิ้มอย่างพอใจดีมาก เขาพูด พี่รู้ว่าน้องจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง คุณากรได้น้องมิ้นมาเป็นหูเป็นตา เขาเริ่มที่จะรู้ความเคลื่อนไหวของพีมและน้ำฟ้ามากขึ้น เขาเตรียมที่จะวางแผนเพื่อขัดขวางพวกเขา และทำลายโปรเจกต์ของพวกเขา ในขณะเดียวกัน พีมและน้ำฟ้าก็เริ่มรวบรวมหลักฐานได้มากขึ้น พวกเขาพบกับคนที่เคยถูกคุณากรรังแก และได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมาย พวกเขารู้ว่าคุณากรเป็นคนที่ชอบโกง ชอบใส่ร้ายป้ายสี และชอบใช้อำนาจในทางที่ผิด เรามีหลักฐานมากพอที่จะเปิดโปงเขาแล้ว น้ำฟ้าพูดเราต้องทำอะไรสักอย่าง ใช่ พีมเห็นด้วยเราต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้บริหาร ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะเข้าพบคุณากร เพื่อแจ้งเรื่องที่พวกเขาสืบทราบมา คุณากร พีมพูดเมื่อเผชิญหน้ากับคุณากร เรารู้เรื่องทุกอย่างแล้ว คุณากร เลิกคิ้วรู้เรื่องอะไร เขาถามรู้ว่าคุณกำลังพยายามที่จะขัดขวางโปรเจกต์ของเรา น้ำฟ้าตอบรู้ว่าคุณปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับเรา คุณากรหัวเราะ พวกคุณไม่มีหลักฐาน เขาพูดผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร พีมยื่นเอกสารให้คุณากร นี่คือหลักฐาน เขาพูดหลักฐานทั้งหมดที่คุณโกงและใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น คุณากรรับเอกสารไปดู สีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไปเขารู้ว่าเขาถูกจับได้แล้ว พวกคุณกล้าดียังไง เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่โกรธเกรี้ยว พวกคุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร เราแค่ต้องการที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง น้ำฟ้าตอบ คุณต้องรับผิดชอบกับการกระทำของคุณ ผมจะไม่ยอม คุณากรพูดผมจะไม่ยอมให้พวกคุณทำลายผม คุณากรพุ่งเข้าทำร้ายพีมและน้ำฟ้า ทั้งสามคนต่อสู้กันอย่างชุลมุน ในที่สุด พีมและน้ำฟ้าก็สามารถควบคุมตัวคุณากรไว้ได้ ผมจะแก้แค้นพวกคุณ คุณากรพูดด้วยน้ำเสียงที่เกลียดชัง ผมจะทำให้พวกคุณต้องเสียใจ พีมและน้ำฟ้ารู้ว่าคุณากรยังไม่ยอมแพ้ พวกเขาต้องระวังตัวให้มาก และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเขาอีกครั้ง ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดน้องมิ้นก็เริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอทำ เธอรู้ว่าเธอได้ทรยศพีมและน้ำฟ้า เธอตัดสินใจที่จะสารภาพความจริงกับพวกเขา พี่พีม น้องมิ้นเรียกพีม หนูมีเรื่องจะบอก พีมหันมามองน้องมิ้นมีอะไร เขาถามหนูขอโทษค่ะ น้องมิ้นพูดหนูทรยศพี่กับพี่น้ำฟ้า พีมขมวดคิ้วเธอหมายความว่ายังไง เขาถามคุณากรให้หนูสืบเรื่องของพี่กับพี่น้ำฟ้า น้องมิ้นตอบ เขาบอกว่าถ้าหนูทำตามเขาจะให้รางวัลหนู พีมโกรธมาก เธอทำแบบนั้น ทำไม เขาถามหนูขอโทษค่ะ น้องมิ้นพูดหนูกลัวคุณากร หนูไม่อยากให้เขาทำร้ายหนู พีมถอนหายใจฉันผิดหวังในตัวเธอมาก เขาพูด หนูรู้ค่ะ น้องมิ้นตอบหนูสมควรได้รับโทษ เธอต้องไปบอกเรื่องนี้กับผู้บริหาร พีมพูดเธอต้องสารภาพความผิดของเธอ ค่ะ น้องมิ้นตอบหนูจะทำตามที่พี่บอก น้องมิ้นไปสารภาพความผิดของเธอกับผู้บริหาร ผู้บริหารรู้สึกโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาตัดสินใจที่จะลงโทษคุณากรและน้องมิ้น คุณากรถูกไล่ออกจากบริษัท และน้องมิ้นถูกพักงาน พีมและน้ำฟ้ารู้สึกโล่งใจที่เรื่องทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดี พวกเขากลับมาทำงานอย่างเต็มที่ และมุ่งมั่นที่จะทำให้โปรเจกต์สำเร็จ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความรู้สึกดีๆ เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างพีมและน้ำฟ้า พวกเขาเริ่มที่จะมองเห็นข้อดีของกันและกัน และเริ่มที่จะชื่นชมในความสามารถของกันและกัน ความรักเริ่มเบ่งบานในหัวใจของพวกเขา แต่พวกเขาจะกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองหรือไม่ และพวกเขาจะสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมด และสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้หรือไม่